สวัสดีครับ ผม My CrazyGame กลับมาอยู่กับเกมเดิม เกมดีเกมเดิม เกม Bleach Brave Souls วันนี้อยู่กับตู้เดิมนะ ตู้ไอเซน เอาให้ได้ มาอีกพันห้า <laughs> ไม่ได้ให้มันรู้ไป เกมมันจะเกลืออะไรขนาดนั้น เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะ เรามาที่ตู้เลยดีกว่า <laughs> อย่าไปพูดไอ้ตู้นี้มันการันตี การันตีห้ากับสิบ step เหรอ เฮ้ย อย่าไปสนใจ เรามาสนใจไอเซนของเรา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราไปก่อนเลย โลแรก โก ไอเซน ขอเถอะไอเซน มาเถอะ พี่อีกตัวหนึ่ง สวย สวย มาเลยปะ ไอเซน
扇に宿るむっつの精霊の力、見せてあげる。
โอ้ ใครวะนะ โอ้โห อิโนอุย ขออีกตัวหนึ่งมา ไอเซน อื
神の名に。
อ อือหือ อือหือ เรามาดูกัน มันจะเกลือก็เอาให้สุดดีปะ จะเกลือก็เกลือให้สุด เอาอย่าให้มันเหลืออะไรเลย ให้มันเป็นโรคไตตายไปเลยแล้วกัน มาดิ โลต่อไปทุกคน ขอหลอก ขอหลอกระบบ ขอหลอกระบบแป๊บนึง ขอหลอกระบบ ขอหลอกระบบแป๊บนึง สาม อุ้ยสองตัวมาปะเนี่ย โอ้โห ไม่มาว่ะ ไม่มาขอสกิปไปเลยแล้วกันนะ มันจะเสียเวลา เฮ้ย มันสองโลไม่มาเลยอ่ะ ไอเซนจะ โอ้โห มันจะได้ปะเนี่ยพันห้า อีกพันเดียว แต่มันได้ของแจกเยอะอยู่นะ ของไอ เนี่ย มันได้ของทำเยอะนะ ได้กุญแจด้วย ถือว่าคุ้มนะ เปิดกาชาถือถือว่าคุ้มอยู่ โอ้ย ปวดหัวละ <laughs> เดือด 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 ทุกคน เดือด เดือด อันนี้เปิดไปแล้วเจ็ดครั้งนะ เปิดเอาของไปละ ไป ครั้งที่สาม สามไหม สองตัวอีกแล้ววะ ปฏิเสธ เอ้ย สวยงาม เออ มาเถอะ
クリスマスは特別な日ですから、
แม่งตัวอะไรคิดมาสักอย่าง
楽しみましょう。
โอ้โห นานาโอะ คริสต์มาส ตัวนี้มันเก่งวะเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
故に。
มาอีกตัวหน่อย
私たちは。
ไม่มา ไม่มา อือหือ มัน อะไรมันจะขนาดนั้นวะเฮ้ย ตัวหน้าตู้นี่ออกไม่ได้หรือไงวะ ฮะ ไอเซนน่ะ ขอไอเซนตัวเดียวเหอะ มาเหอะไอเซน โอ้ย ไอเซน ไอเซนอีกแค่สามโลเองนะไอเซน ขอร้องแหละ ฟังเพลงดิ เพลงมันปลุกใจขนาดนี้ ไอเซน หนึ่ง อุ้ยตัวเดียว โอ้ ไม่มีทางจะออกเลยตัวเดียวคิดไปเลย โอ้โห มันเกลือเลย เกลือจัดๆเลยอ่ะ โอ้โห คือหน้าตู้แทบ หน้าตู้ออกมา ออกมาแค่สองตัวปะ เนี่ย ออกมาแค่อิจิโกะ แล้วก็ซุยฟง แค่นั้นแหละ แล้วก็อิจิโกะขาวตัวนึงอะ โอ้โห มาเหอะ ไอเซน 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 หนึ่ง สอง สาม สวย ปฏิเสธ สวยงาม มาเหอะ ไอเซน
なめられたもんじゃの。我らから逃れられると思うなよ。
สุยฟง ตัวที่สาม เอาให้ skill มันเต็มไปเลย มา
本当に
มาให้ skill มันเต็มไป
吹っ飛ばせ。
โอ้โห มันช่วยออกจริงใช่ไหมทุกคน ขอออกเข้าเกมใหม่ ออกเข้าเกมแล้วเข้ามากดเลย เดี๋ยวออกเข้าเกมแล้วเข้ามาปั๊บกดเลย หรือไม่ดี ไม่ต้องก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไอเซนมายืนดีกว่า เพื่ออัญเชิญไอเซนอีกร่างหนึ่ง ไอเซน เพื่ออัญเชิญ เพื่อ เพื่ออัญเชิญไอเซน นี่มีจิโกะยืนสองฝั่งเลย เฮ้ย ไอเซนไม่ยืนตรงกลาง โลสุดท้ายแล้วทุกคน มันอาจจะไม่มีโลต่อไปแล้วถ้าเกิดโลนี้ไอเซนไม่ออก เพราะว่าหมดละ หมดความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กินละ ก็ไปดิ โอ้โห ตัวเดียวแบบนี้ แตกแน่นอน โอ้โห ยับว่ะ ตู้นี้โคตรยับเลยว่ะ สองพันกว่าเพชรว่ะ สามพันด้วยมั้ง สามพันห้าด้วยอ่ะ โคตรยับเลยตู้ไอเซน ยับมากทุกคน ยับแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ โคตรยับยับแบบ แบบ ยับขนาดนี้เลิกเล่นดีกว่า โอ้โห เกินไปเว้ย เกินไปจริงๆ เกินไปจริงๆ เกินไปมากๆเลยแหละ โคตรยับเลยวะ ยับจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะ มันยับแบบยุยี่ไม่เหลืออะไรเลยอะ ไม่ไหวแล้ววะทุกคน โอ้โห มัน มันไม่ไหวจริงๆเว้ย มันเปิดเยอะมากเว้ย มันดูดิได้ตัวซ้ำล้วนๆเลยอะ หน้าตู้ในตู้มีตั้งเยอะเว้ย ได้ตัวซ้ำมาล้วนๆอะ ดูดิ โอ้โห ซุยฟง สาม แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้จิโกะไปกินมาแล้วนะ จิโกะ ไอ้จิโกะขาวไปกินมาละ ได้สองตัว แล้วก็เป็น ไอ้อุโนะฮานะร่างนี้ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปหาดูอีกทีนึง ไม่ไหวว่ะ เลทมันเกินไปอ่ะจริงๆ แล้วก็ได้เป็นนี่นะ เป็นนานาโอะร่างนี้ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ เป็นสกิลลิงก์เป็นลดคูลดาวน์ถ้าโจมตีแรงก็ไม่เท่าไหร่ ยับว่ะ ยับจริง ยับจริง อันนี้ยับจริงๆเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรทุกคน เจอกันแล้วกันครับ แต่เจอกัน เจอกันรอบต่อไปต้องมีมาอีกแน่ ไอเซน มันต้องมาแล้วแหละ ต้องมีรอบหน้าแล้วแหละ รอบนี้ไม่พอละ ไปแล้วครับทุกคน เจอกันครับผม